ผมก็จะบีบสดๆไปเลยถูกผิดไม่รู้แล้วครับนี่ไปแล้วนี่คือเส้นสดๆของขนมจีน
ท่านทำอย่างนี้ให้คนที่มาทานเห็นเลย
เราจะทำอย่างนี้ตลอดทุกจานสดใหม่เลยค่ะ
ผมคงไม่มีคำถามนะฮะแต่ผมอยากรู้ว่ามันสดจริงหรือเปล่า
หมายความว่าไงสดจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ม้วนม้วนมาเลยแล้วให้ผมชิมเดี๋ยวนี้
อยากกิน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 อยาก อันนี้เวลาขายจริงก็จะทำอย่างนี้เลยนะ
ต้องร้อน
ป้อนครับป้อน
โอ้โหป้อนเลย ดิบๆเลยนะหมายว่าสดๆ
กลิ่นก็กลิ่นขนมจีนเลยครับ
นี่มันขนมจีนมันไม่ใช่ลอดช่องนี่ครับคุณ มันจะเป็นกลิ่นลอดช่องได้ยังไงอะ
ก็รู้ตัวดีว่าโจทย์นี้มันหินก็รู้ตัวดีต้องตีให้แตก
SME ตีแตกวันนี้ใครที่ชื่นชอบขนมจีนห้ามพลาดครับเพราะวันนี้ธุรกิจของเราเป็นร้านขนมจีนแต่ไม่ใช่ขนมจีนธรรมดาเพราะขนมจีนของที่นี่คือขนมจีนเส้นสดที่มีการบีบเส้นกันแบบสดๆก่อนใส่จานเสิร์ฟให้ลูกค้าและมีเมนูให้เลือกอิ่มอร่อยจากขนมจีนมากมายจนสามารถสร้างยอดขายได้มากถึง 1,200,000 บาทต่อเดือนโอ้อะไรมันจะขายดีขนาดนั้นกับธุรกิจที่มีชื่อว่าขนมจีนเทวดาขนมจีนบีบเส้นสดครับ โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่ามูลค่ารวมของธุรกิจอาหารประเภทเส้นจะมีมูลค่าตลาดประมาณ 34,000 ล้านบาทเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าขนมจีนเทวดาจะสามารถตีแตกและติด1ใน8สุดยอด SME ได้หรือไม่เพราะทั้ง8อันดับในตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับเริ่มจาก Ross Antique ในอันดับ1กับคะแนน 80.50 คะแนนตามติดมาด้วยดูรีเมเกอร์กับ 80.33 คะแนน อันดับ3กับน้ำมันมะพร้าวอักลีไลฟ์ 78.83 คะแนนและผู้มาใหม่ในอันดับ4อย่างซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้ด้วยคะแนน 76.00 อันดับ5กับร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้น 74.33 คะแนน อันดับ6ร่วมนั่นก็คือโก๊ะข้าวมันไก่ของคุณโก๊ะตีและมีไอคิวสถาบันกวดวิชาของคุณบ๊อบนัททีที่ได้ 73.33 คะแนนเท่ากัน และอันดับ8ที่ 73 คะแนนเต็มกับโคขุนคุณทองโดยคุณเปิ้ลนาคอนศิลาชัย แล้วใครจะได้เป็นสุดยอดธุรกิจ SME แห่งปีต้องมาลุ้นกันครับ
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ผมก็จะบีบสดๆไปเลย ถูกผิดไม่รู้แล้วครับ นี่ไปแล้วนี่คือเส้นสดๆของขนมจีน เอาจนหมดไหมฮะ
หมดเลยค่ะ
กดให้หมดไปเลยนะฮะ
ค่ะหมดเลยค่ะ
หมดเส้นหรือหมดแรงฮะ
หมดแรงเลยค่ะ
โอ้หมดแล้ว <laughs> หมดไปด้วยแล้ว
ค่ะเอาหมดทั้งกระบอกเลยค่ะ
โอ้ แล้วเขาจะอยู่นานไหมอันนี้
แค่นี้พอสักพักเส้นจะลอยตัวขึ้นมาถ้าเส้นลอยตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเริ่มลอยตัวถือว่าสุกแล้ว
ไอ้ลอยขึ้นมาปกติเขาจะเรียกว่าอืดนะ
ไม่ค่ะถ้าอืด
อืดถึงจะลอยขึ้นนะ
อืดอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าอืด
โอ้ยมันเอ้ย
อุ้ยเฮ้ย
ตะกี้เราดูแล้วมันนิดเดียวได้มันเยอะมากเลยอะ
น้ำเย็นเลยค่ะน้ำเย็นเลย
ค่ะ
แล้วไงฮะ
เทลงไปในน้ำเย็นค่ะ
เทลงไปอ่ะงั้นที่เทให้กล้องได้เห็น
ค่ะ
อย่างนี้โอ้โห
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ
เอ๊ะเราจะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะตอนนี้เห็นสดๆนะเส้นสวยๆมากเลย
ค่ะเสร็จแล้วพอตรงนี้เสร็จนะคะเราก็จะล้าง
ครับ อ๋อนี่ยังไม่จบด้วยนะ
ยังค่ะ
งั้นล้างมือยัง
โอ้โห เปิดฉากมาถึงขาโหดของเราก็ยั่วอารมณ์พี่ติ๋วกันก่อนเลยครับแม่ว่าแต่พี่ล้างมือหรือยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะล้างมาแล้วค่ะ <laughs> ล้างก่อนเข้ารายการ
หัวมือยังไม่ล้าง
เสร็จแล้วการล้างเส้นขนมจีนนะคะ
ฮะ
ถ้าเราหยิบอย่างนี้ขึ้นไปทานเลยมันจะมีเมือกแป้งซึ่งตัวเมือกแป้งที่เป็นรสเปรี้ยวเนี่ย
อืม
จะทำให้ทานแล้วท้องเสีย
อ๋
อืม
ค่ะเราต้องขยี้อย่างนี้ก่อนค่ะให้เมือกแป้งออกให้
อ ผมว่าอร่อยตรงนี้แหละ
ฮะ
โอ้อ๋อเอาต้องเอาเมือกแป้งนี้ออกไป
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะม้วนให้มันเป็นเส้น
มาม้วน
เป็นลูกกลมๆนี้นะคะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
แล้วที่ร้านทำอย่างนี้ให้คนที่มาทานเห็นเลยไหม
ค่ะทานเราจะทำอย่างนี้ตลอดทุกจานสดใหม่เลยค่ะ
อ๋อหมายถึงว่าใครสั่งก็คือทำเลยใครสั่งก็ทำเลย
ทำเส้นสด
ค่ะเส้นคือพนักงานก็จะทำไปเรื่อยๆคนขายก็จะตักขายไปเรื่อยๆค่ะคือเรา
เหมือนทำโชว์
ใช่ค่ะ
ให้คน รู้สึกบันเทิงกับการ
ใช่ค่ะ
ทำเส้นใช่ไหมฮะ
เส้นสดมันต่างกับเส้นที่เราไปซื้อตามตลาดยังไงอะคะ
พี่ครับ
ตรงประเด็นสุดๆครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันต่างจากเส้นตามท้องตลาดทั่วไปอย่างไร
เอาละสิ
คือต่างตรงที่ว่าเส้นของเราเนี่ยนะคะจะใช้แป้งหมักแค่ 40% แล้วก็ใช้
แป้งหมักก็คือแป้งที่อยู่ในท้องตลาดที่เป็นปกติ
ใช่ค่ะ
และที่เรากินทั่วไปที่เขาไม่สดคืออะไรเขา 100%
เขากี่เปอร์เซ็นต์
ของเขาใช้แป้งหมัก 100%
แล้วหมัก 100% มันทำลาย
ของเรา40
ของเรา
ร่างเรายังไงคะ
มันต่าง
ทำลายหรือไม่ก่อน
โอ้มันทำลายร่างไหมคะการหมัก
ทำไหม
อ๋อไม่ค่ะมันอยู่ที่ความชอบหรือไม่ชอบ
เนี่ย อ๋อ
อยู่ของเรานี่จะมีขั้นตอนการทำคือใช้แป้งหมักเนี่ยคือ 40% และแป้งผงที่เป็นแป้งสดๆนะคะ
ค่ะ
จะใช้วิธีการสูตรอัตราส่วนของเราเข้าไปอีก 60% นั่นหมายถึงว่าแป้งที่หมัก
ค่ะ
100% สามารถเก็บข้ามวันได้
โอ
แต่ของเราคือวันนี้จบก็คือจบ
้
จบเลย
อ๋อ
ค่ะหลังจากนั้นคุณต้องทิ้ง
จริงๆแล้วเส้นทั้งสองแบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปครับโดยปกติขนมจีนที่เรารับประทานกันโดยส่วนใหญ่นั้นเขาใช้แป้งหมักในการทำเส้น 100% ครับซึ่งข้อดีก็คือสามารถเก็บค้างคืนได้โดยไม่เสียสะดวกต่อการรับประทานแต่แป้งหมักจะทำให้เส้นมีกลิ่นเปรี้ยวส่วนเส้นของขนมจีนเทวดานั้นเขาก็ยังคงใช้แป้งหมักแต่ใช้เพียงแค่ 40% อีก 60% เป็นแป้งสดครับโดยเส้นที่ได้จะมีความเหนียวนุ่มและไม่มีกลิ่นเปรี้ยวแต่ตัวเส้นไม่สามารถเก็บค้างคืนได้แต่ตัวแป้งถ้ายังไม่ได้ทำออกมาเป็นเส้นก็สามารถเก็บแช่ไว้ในตู้เย็นได้ครับ
การทำเส้นสดๆที่ส่วนมากเขาไม่ค่อยนิยมทานกันเพราะว่า มันค่อนข้างขั้นตอนจะยุ่ง
วุ่นวาย
วุ่นวายค่ะคือเราใช้แป้งสดแล้วก็แป้งหมักมาผสมกันเสร็จแล้วการขั้นตอนการทำแป้งค่อนข้างจะยุ่งยาก
แสดงว่าคุณรัชตาชอบความวุ่นวายใช่ไหม
หนูชอบ <laughs> หนูชอบมีความสุขกับการได้ทำค่ะ
คือว่าในไม่สดของท้องตลาดเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เลยนะ
ค่ะ
ของเขามันดีหรือไม่ดีหรือยังไงคุณวิทูล
มันทำลายสุขภาพไหมคะหรือว่ามันมีผลอะไร
หรือมันดีต่างกันหรือมันยังไง
แป้งหมักกับแป้งสดนี่ครับจริงๆตัวแป้งหมักเนี่ยมีตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยไม่มีผลกับร่างกายเลยเพียงแค่มีผลในเรื่องของเส้นแป้งที่หมักนานๆเนี่ยครับมันจะมีความเปรี้ยวและมันจะมีกลิ่นของเขาเอง
อ๋อมันจะมีกลิ่นเปรี้ยว
บางคนเนี่ยจะชอบทานแบบนี้
อ๋อกลิ่นที่เปรี้ยวๆ
คือคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตายายเนี่ยเขาจะชอบทานรสชาติประมาณนี้แต่พอเป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ชอบที่มันออกเปรี้ยวๆแล้ว เราก็เลยต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรของเราเป็นผสมของเราให้มันเป็นสูตรที่ให้ทันยุคทันสมัย
แล้วก็ได้มหรสพด้วยได้ภาพด้วยว่าโชว์การทำกันเห็น
อันนี้สำคัญนะ
ไม่ใช่เพลินอย่างเดียวไงมันเห็นใช่ไหมความสดจาก ความเป็นอนามัยคือร้อนตอนนี้ไอ้ที่หมักมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่า ไม่รู้ไปทำผ่านน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ
อะไรเราไม่เคยคาตา
คือตอนเด็กๆคุณแม่ก็จะหาบขนมจีนขายกับคุณยาย
สดไหมสดไหมสดไหมตอนนั้นทำสดไหม
ทำเองค่ะเขาทำเส้นเองเส้นเองแล้วใส่หาบไปขาย
เราเป็นคน
ค่ะ
เป็นคนเพชรบูรณ์นะครับเป็นคนที่หล่มแต่ตอนเด็กๆเนี่ย แม่กับยายครับเขาจะหาบขายตามหมู่บ้าน
ตอนนั้นใช้แป้งหมักหมดไหมฮะหรือว่า
เป็นแป้งหมัก
100%
100%
ไม่สด
นู้นนี่จะเป็น
ไม่สด
จะชอบรสชาติแบบนั้นกัน
ใช่ครับสมัยยุคนู้นคือการที่จะบีบเส้นขนมจีนทานแบบสดๆให้เห็นอย่างนี้ครับเพชรบูรณ์เนี่ยคือเป็นต้นตำรับคือลมสักที่นี่เป็น
ไม่ใช่มาขายอย่างเดียว
เหมือนเราไปเชียงใหม่ก็จะไปทานข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นครับเป็นอาหารพื้นเมือง
ชุดนี้เราจะได้
ทำอะไรเลยฮะถามนะครับถามนะครับ
ผมคงไม่มีคำถามนะฮะแต่ผมอยากรู้ว่ามันสดจริงหรือเปล่า ตอนนี้ม้วนมาเลยแล้วให้ผมชิมเดี๋ยวนี้
อยากกิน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 
จัดมาจัดมา
แม่มีผู้ท้าครับอยากรู้ว่าขนมจีนเทวดาจะสดจริงอย่างที่พูดหรือเปล่าของแบบนี้ต้องลองครับ
จัดให้เลยค่ะ
คือในฐานะที่ผมเป็นคนใต้คนหนึ่งนะเมื่อกี้ผมใช้สิทธิ์พาดพิงครับ
ปกติจะเป็นคนที่ทานจับใหญ่ๆไหมหรือว่าเล็กๆ
ใช่ จับใหญ่ๆครับแต่ทางใต้เนี่ยเขาจะฉีกจับใหญ่ๆเป็นฝอยๆ
ของเล็กคุณไม่จับใช่ไหมจับแต่ของใหญ่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ก็ชอบของใหญ่นะฮะเชิญคุณรัชตา
อันนี้อะไรใหญ่จริงๆเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เลยนะครับ
โอ้โหพี่เขาได้ใจจริงๆครับขอลองชิมเส้นกันแบบสดๆไปเลย
เราจะโยก
แต่ที่เห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับขนมจีนปกติครับ
ยังไม่ได้ถูกอะไรแปลกอะไรเลย
ใช่ไม่แตกต่าง
โอเคอันนี้เอาความสดขึ้นมาอีกครั้งให้ดูนะครับ
คุณ
ขึ้นมาแล้ว
เดือดแล้วนะฮะหน้าตาเริ่มเหมือนน้ำร้อนแล้วนะครับหน้าตาเริ่มเดือดแล้วนะฮะ
แล้วลง อันนี้เวลาขายจริงก็จะทำอย่างนี้เลยนะ
ดูจากท่าทางเดี๋ยวมีเดือดแน่นอนครับ
ต้องร้อน
ป้อน
แม่ พี่แกต้องให้ป้อนอีกด้วยครับผมการันตีทุกคนเลยครับว่าคืนนี้รับรองเดือดแน่นอน
ไอ้รสแหมออกจากน้ำมันก็ต้องร้อน แต่ต้องป้อน
เดี๋ยวจะกินดิบๆนี่เลยเหรอ
ใช่ครับป้อน
อ๋อจะกินดิบๆเลย ใส่นิ้ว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 เลยไม่มันไม่มัน
ต้องสด
เอาละครับพี่ติ๋วบรรจงป้อนกันแบบสดๆ จะได้รู้ไปเลยว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ดิบๆเลยนะหมายว่าสดๆจาก
เรื่องไหมฮะ
ยังไงฮะ
ถ้าไม่ดีจะได้เขี่ยออกให้
เทียบกับทางใต้
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
คือความเหนียวอะมี
เอ้าถ้าเหนียว
แต่ว่าอย่างอื่นรสชาติปกติ
อ๋อ
ไม่ได้แปลกประหลาดไปจากขนมจีนทั่ว ๆ ไป
พูดแทงทะลุจุดขายของร้านนี้ว่าไม่ต่างจากร้านอื่น แล้วแบบนี้พี่ติ๋วจะว่าอย่างไรล่ะครับ
เดี๋ยวแล้วกลิ่นนะกลิ่นนะ
กลิ่นก็กลิ่นขนมจีนเลยครับ
อ้าวตอนนี้
เป็นกลิ่นแป้งฮะเป็นกลิ่นแป้ง
ก็นี่มันขนมจีนมันไม่ใช่ลอดช่องนี่ค่ะคุณ เป็นกลิ่นลอดช่องยังไงอะ
แล้วจะตาคุณกำลังจะบอกว่าคุณชักจะทนไม่ไหว
เออค่ะ
ไม่ก็กลิ่นขนมจีนแล้วจะเอากลิ่นอะไร
ก็ต้องขนม
ก็คือขนมจีนจะมีเอกลักษณ์ของกลิ่น
คุณท็อปชิมไหมคุณท็อปชิมไปด้วยโอเค
มันจะกลิ่นใบเตยถูกไหมคะ
อ่ะพี่ท็อปลองดูว่าความรู้สึกเหมือนกันไหม
ตอนนี้ทั้งดมแล้วนะ แล้วเข้า
แต่เราชอบเส้นอย่างนี้นะมากกว่าแบบหมักอร่อยดี
ความต่างที่คุณท็อปตอนนี้ได้รับคือยังไง
เหนียวนุ่มนะคะแล้วก็มันจะเป็นเหมือน
มันจะเละหน่อยถ้ามันอยู่นาน
มันอร่อยอะฮะมันจะให้ความสดนะ
แล้วทางนี้รู้สึกด้วยไหมเป็นยังไงไหมหรือธรรมดา
เรื่องภูมิภาคหรือเปล่าเธอมาต่อสู้แทนคนใต้หรือเปล่า
ผมรู้สึกว่าขนมจีนเนี่ยคือรสชาติเหมือนกัน แต่ความหมายว่าถ้ามันจะเป็นเทวดาเหมือนที่ชื่อบอกเนี่ย ผมก็ยังไม่ถึงว่ามันจะใช่อ่ะ
นี่มันเพียงเป็นขั้นตอนการเริ่มต้นทำเส้น มันจะมีขั้นตอนการน้ำยาแกงปลากาย คุณยังไม่ถึงตรงนั้นคุณทานแต่เส้นขนมจีนจะบอกเลยว่า จะเป็นเอกลักษณ์
อันนี้ของขึ้นนะครับ
ไม่ค่ะคือหมายว่ามันเป็นลักษณะที่ว่ามันเป็น basic อาจารย์
ใจเย็นๆครับพี่ติ๋วใจเย็นๆ นอกจากขนมจีนที่บีบเส้นกันสดๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบรรดาน้ำพริกน้ำยาต่างๆ นั่นเอง โดยร้านนี้เขาคัดสรรวัตถุดิบชั้นดี ปรุงด้วยสูตรพิเศษของที่ร้านมีให้เลือกอร่อยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำพริก ขนมจีนน้ำยากะทิ และขนมจีนน้ำยาป่า ในราคาจานละ 29 บาท และยังมีขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ ขนมจีนแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย ในราคาจานละ 30 บาทครับ ว่าแล้วก็ชิมกันเลยดีกว่าครับ จะได้รู้กันไปเลยว่า ขนมจีนเงินล้านของที่นี่ จะอร่อยถูกปากคณะกรรมการของเราหรือไม่
ความรู้สึกของเส้นสดกับเดิมๆที่รับประทานมามันต่างกันจนเห็น โอ้ต้องกลิ่นเปรี้ยว
แล้วก็เหนียวนุ่มกว่า
ความนุ่มนะฮะความนุ่มอาจารย์เป็นไงฮะ
ก็โอเคฮะ
มันเด่นจนกระทั่งแบบสู้กับไอ้ความเป็น
เวลากินเนี่ย ผมจะสนใจพวกไอ้ที่เติมไอ้กะทิมากกว่าจนกระทั่งผมไม่ได้สนใจไอ้เส้นขนมจีนนะ
ค่ะ
อาจารย์อาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ แล้วก็เลยขาดความละเอียดอ่อน
ไม่ใช่เหมือนเวลาเรากินข้าวเนี่ยเรากินข้าวนะให้คุณข้าวอร่อยเนี่ยคุณกลับไม่อร่อยอ่ะ
แต่ข้าวน่ะหนูเลือกนะหนูต้องกินหอมมะลิหรือกินอะไรถ้าเกิดมากินข้าวแบบไม่อร่อยไม่เจริญอาหารเท่าที่ควรมันกระด้างลิ้น
ชอบความเหนียว
ใช่เราก็ชอบเพราะเป็นผู้หญิงจะมองคนละอย่างนะเพราะว่ารายละเอียดของเนี่ยไอความ การกิน มันทำให้มัน smooth กว่าเดิมอะค่ะ
นุ่ม
แล้วก็ไม่เปรี้ยวมันดูเป็นแบบ
ไม่เปรี้ยวด้วยอีก
เปรี้ยวไม่มีกลิ่นไง
ดูผู้ดีมากเลยค่ะพี่ขา
ตกลงเป็นไง
หัวใจของการกินขนมจีนก็อยู่ที่น้ำยาแกง
คนนี้เขาจะมาแนวเดียวกัน
ค่ะถ้าพูด
เป็นคนมีน้ำยานะผมไม่ได้มีแต่ขนมจีน
ค่ะคือตัวน้ำยานี่นะคะคือของเราเนี่ยจะมีครัวกลางการผลิตอาหาร แล้วส่งไปขายเราจะรู้ว่าวันนี้จะต้องใช้ของเท่าไหร่คือการผลิตที่ครัวกลางจะดีที่ว่าอาหารทุกจานของอาจารย์
อ๋อที่ร้านไม่ได้ผลิต
ไม่
มีครัวกลางต่างหากด้วย
เรามีครัวกลางผลิตอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี
โอ้โหมีครัวกลางในการควบคุมคุณภาพความอร่อยกันเลยทีเดียว ซึ่งในปัจจุบันขนมจีนเทวดามี2สาขาและเลือกที่ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันเพื่อคอยดักผู้คนที่เดินทางผ่านไปมานั่นเองครับโดยสาขาแรกอยู่ที่ปั๊มซัสโก้พระราม2และสาขา2อยู่ที่ปั๊มปิโตรนัสบางใหญ่ซึ่งทั้งสองสาขานี้จะได้รับน้ำยาสดใหม่จากครัวกลางทุกวันส่วนขนมจีนก็จะส่งแป้งสดให้แต่ละสาขาบีบกันสดๆที่ร้านให้ลูกค้าเห็นกันไปเลยครับ
แต่ก่อน
สาขาทำไมคุณจะต้องมีครัวกลางคุณไม่ทำในบริเวณไม่มีพื้นที่เหรอ
คือแต่ก่อนเรามีอยู่ประมาณ 4-5 ที่นะฮะแล้วก็ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วเรา
ไปหรือไงฮะ
ไม่ค่ะเราโดนรถไฟฟ้าเมื่อประมาณ
หรือว่า
เวรคืนที่
หลุดรางมาฮะพุ่งมาเลยครับ
หลุดรางพุ่งมาฮะ
เมื่อ1 ปีที่ผ่านมานะคะเราก็ปิดไป2 สาขาเมื่อ1 ปีแต่ว่าครัวกลางเรายังคงอยู่
แล้วเอาไว้เรื่องควบคุมคุณภาพอาหารไว้ครับเพราะเราอยากจะให้ทุกสาขาที่เราจะทำเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันสามารถอาหารต้องอยู่ในรสชาติเดียวกัน
แล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง ในปั๊มน้ำมัน
เปิด 10 โมงครึ่งครับเราปิด3 ทุ่มครับอย่างสาขาบางใหญ่เนี่ยจะเปิดประมาณ8 โมงเช้าแล้วก็ปิดประมาณ5 โมงเย็น
จีนใกล้ๆปั๊มน้ำมัน
อยู่ใน
ปั๊มเลยอยู่ในตัวปั๊มเลย
ครับที่เราเลือกทำเลปั๊มเพราะว่า เมื่อ10 ปีที่แล้วครับผมเล็งว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยน่าจะเป็นส่วนที่รวม ของหลายๆอย่างทั้งคนทั้งผ่านเข้ามาหรือว่าธุรกิจต่อไปผมว่าน่าจะมีต้องจะมารวมในปั๊มน้ำมันผมก็เลยเล็งไปเปิดในปั๊มน้ำมัน
ทุกอย่างเป็นน้ำมัน
ธุรกิจต่างๆก็จะเข้าไปอยู่ในปั๊มน้ำมัน
ร้านหนึ่งในปั๊มหนึ่งนี่ได้กี่โต๊ะเนี่ย
อย่างพระราม2เนี่ยนะครับมีโต๊ะอยู่ประมาณสัก30โต๊ะ
โอ้โหใหญ่
กลางวันเต็มเลยไหม
เต็มครับ
ร้านใหญ่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถือได้ว่าพี่ทูลเลือกทำเลในการเปิดร้านได้ดีครับที่เลือกเปิดในปั๊มน้ำมันเพราะลูกค้านี่วนเวียนเข้าออกกันเยอะอยู่แล้วเรียกได้ว่ามีวิสัยทัศน์ในการมองทำเลค้าขายที่น่าสนใจครับว่าอีกไม่นานธุรกิจร้านค้าต่างๆจะมารวมกันอยู่ในปั๊มน้ำมันนั่นเอง
เดี๋ยวมีชายหนุ่มอีกหนึ่งท่านแล้วนะฮะอาจจะอยากจะมาร่วมโต๊ะหรือเปล่าเชิญเลยครับ
อยากจะถามว่า พอดีทางบ้านผมทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมจีนเหมือนกัน
อ้าว
แล้วก็น้ำยาที่ฟัง
นี่ขอมาดูเป็นส่วนตัวป่ะเนี่ย
มาเลยไหมมาดูเลยไหมน้ำยามาดูเลยไหม
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่พัทลุงครับ
พัทลุง
ในจังหวัดไหนเนี่ย สงขลาทั้งคู่เลย ถล่มมันเจอลมสักฮะ
ก่อนถามผมถามก่อนเลย แล้วที่บ้านทำธุรกิจขนมจีนคือยังไง มีร้าน
พัทลุง
มีโรงงาน
มีโรงงาน
เป็นโรงงานเลยนะ
เครื่องจักร
แล้วก็ทำขนมจีนหมักสิ
ครับผม
นั่นสิแล้วหมักกับสดคุณชอบอันไหน
ชอบหมักมากกว่า
เพราะอะไร
ขายอยู่
เพราะอะไรเพราะอะไร หน้าที่เราต้องถามคือเขาจะมีของดีแล้วเขาอาจจะบอกเราหมักมันดีจุดเด่นของหมักคือเรื่องอะไร
คือมันจะอยู่ได้นานกว่า
ตอนนี้อ่ะตอนนี้ประเด็นถามแล้วประเด็นถาม
อยากจะถามว่า
แตกแล้วรู้สึกดูเดือดเหลือเกิน
อยากจะถามว่าน้ำยาที่มีอยู่มันก็เหมือนกัน
ค่ะ
ทีเนี้ยผมอยากรู้ว่านอกจากน้ำยาเนี้ยจะมีน้ำอะไรอีกไหม
แม่ใครๆเขาก็รู้ครับว่าขนมจีนนะเขาต้องกินกับน้ำยา ก็จะให้กินคู่กับอะไรล่ะครับ ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ
ช่วง SME ตั้งต้นรวย SME ตั้งต้นรวยในวันนี้ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาข้อมือต้องดูครับ
เห็นนาฬิกาสีสันสดใสแบบนี้ แบบและดีไซน์ไม่เหมือนใคร ต้องเป็นนาฬิกากาลาแลนด์เท่านั้นค่ะ
ใครจะไปคิดนะครับว่ากาลาแลนด์คือนาฬิกาข้อมือที่ทำจากกะลามะพร้าว ซึ่งมีความโดดเด่นทั้งสีสันและรูปแบบที่หลากหลาย ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเศษกะลามะพร้าวธรรมดาธรรมดาจะมาดัดแปลงเป็นนาฬิกาดีไซน์สวยงามเหล่านี้ได้ และยังเป็นนาฬิกา handmade ทุกเรือนอีกด้วยครับ โดยการออกแบบสายนาฬิกาที่มีทั้งแบบเชือก และแบบยางยืดทำให้สามารถใส่นาฬิกานี้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ
ถ้าเราชอบอะไรสนใจสิ่งไหนลองนำมาพัฒนาและใส่มูลค่าของมันเข้าไป ก็เป็นการต่อยอดธุรกิจของเราได้ค่ะ